บ้านไหนก็จะ
เพราะว่าเห็น
มีพี่เต๋อ
สวัสดี
พี่เต๋อกำลังเอามา ค่ะ ค่ะ
เอ้า
อันนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผู้ใดสิไทยเอามามามากันมาอันนี้มาลูกขอโทษขอโทษพอดีแม่แม่พ่อไปใส่ดอกนุ่นวนมาเองนั่นมาทายร่วมกัน
คุณแม่แล้วลองเพลงอ่านแม่จิ๋มแต่เมื่อกี้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นอยู่ไหนเห็นอยู่ไหน
ได้ของฝากให้บอสหรือยัง
ในนี่นี่นี่
อ๋อ อันนั้นของ อันนี้ของบอสครับผม
เพื่อเบาหวานของผมครับ
ฮัลโหลป้านึกว่าผู้ใดเสือแดงมาสู
แลนหนีว่าสุริว่าแลนน้ำ
เสือไปก็แม่เล่นลมสวัสดีจ้า
วันนี้ตัดผมแบบ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยยังอยู่ ตัดผมแบบว่า เอาเอาใจพี่ตินค่ะ
มาถึงมาถึงจากบ้านที่มาถึงเช้าเช้าก็
ไม่แต่ทิ้วนอนแต่
มันตัวเปี้ยงสั่งเขามันอยู่ใหญ่อยู่มาใหญ่ใหญ่อยู่บ้านมันแก่เลยอยู่นี่มันแก่อยู่ปล่อยเขาหนึ่งเนี่ยเราใหญ่ไปแล้วไทยดีแล้วกันจะได้เปลี่ยนหนึ่งเลย
ครับ อันนี้ฝากน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตินมอบให้แล้วก็เดี๋ยว
อ๋อพี่จินจะมอบใช่ไหม
ถ่ายกับเอาอะไรถ่ายได้แล้ว
ลงมานะมาโปรโมท
ขอบคุณด้วยล่ะ
ไม่อยากเอาไว้
น้ำครับผม อันนี้น้ำดื่มจากพี่จินครับ
เอาแล้วนี่นุ่นไหมนี่ สวัสดีค่ะมาด้วยกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วแล้วอันนี้น้องออมแอมใช่ไหม
น้องออมแบบอยู่ไหนน้อง
ออมแอมลูก มาแล้วมาไป อุ้ยดูสวยมาก เขาบอกว่าจะมาคาเฟ่
มาเบลแห้งมาดิเบล
เขามาคาเฟ่น้องเบลแล้วเขาว่าเขาจะ ขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกคน
ของน้ำเพชรนะอันนี้กินได้เลยเด็ก
ตามสบายเลยนะครับ
น้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาว
อ้าวถ่ายก่อนนี่
เหลือน้องออกแบบ ตามมาแม่จินจะพี่จินเอามา
สัมภาษณ์สัมภาษณ์คู่ไหมลูกหรือคนเดียว สัมภาษณ์คู่หรือเดียว อ๋อโอเค
น้องครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่
ยังขาดเหรอ ยังขาดเหรอ
มาเราจะยังไง